สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ OverTopup นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นไงกันบ้าง เหนื่อยกันหรือยัง อย่าเพิ่งท้อนะ เพราะว่ายังมีกิจกรรมใหม่ๆรอเข้ามาเสิร์ฟอีกเพียบเลย ผมได้มีโอกาสไปส่องในฟากของเซิร์ฟเกาหลี ตอนนี้เขาไปไกลมากๆแล้วนะ แล้วตอนนี้มี clan ไหนได้ลองไปตีบอสความร่วมมือของ clan บ้างหรือยัง เชื่อว่าหลายๆ clan เนี่ยน่าจะไปแล้วล่ะ แล้วก็มีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้เช่นกันว่าถ้าอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นยังไงแล้วก็ทำยังไง อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่หัวข้อตระกูลของเรานี่แหละก็คือหน้าแคน แล้วก็ไปที่หัวข้อสนับสนุน จากนั้นมาที่คำว่าร่วมมือตรงนี้นะ แล้วมันจะมีภารกิจเนี่ยให้เรารับ ซึ่งเราก็สามารถกดรับแล้วก็ทำได้เลยเหมือนภารกิจ daily ทั่วไปนี่แหละ ทีเนี้ยพอเราทำเสร็จไอ้แต้ม clan ตรงเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาอยู่ด้านบนเห็นไหม ตอนนี้ clan ผมมีทั้งหมด หนึ่งแสนหกพันห้าสิบ แต้มแล้ว ซึ่งถ้าเราเก็บครบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แต้มเนี่ย มันก็จะสามารถอัญเชิญบอสได้หนึ่งครั้ง โดยตัวเลขเนี่ยมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยนะ และพอตัวเลขขึ้นโชว์นะเราสามารถกดดูได้เลยว่าบอสตัวเนี้ยมันสามารถไปอัญเชิญได้ที่ไหน แล้วก็กดเดินไปได้เลย เกมจะพาเราเดินไปยังจุดอัญเชิญบอส และมันสามารถเช็คได้ด้วยนะว่าใครทำหรือไม่ทำนะครับ โดยมาที่สถานะความร่วมมือตรงนี้สำหรับคนที่ทำอยู่เป็นประจำเนี่ยเขาก็จะติดอันดับอยู่ด้านบนเลย โดยมีแต้มเนี่ยเห็นไหมคะแนนความร่วมมือรายสัปดาห์โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาก็จะสังเกตว่าเฮ้ยมันมีคนทำมากทำน้อยนะ และคนที่ไม่ทำเลยเนี่ยมันก็มีเช่นกันเห็นไหมว่าคะแนนมันเป็นศูนย์ ตรงเนี้ยถ้าเปรียบแคนเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วในสมาชิกของแคนเนี่ยเป็นลูกจ้างนะครับ แสดงว่าลูกจ้างคนนี้ไม่ได้ทำงานให้บริษัทเลยนะ อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูเองแล้วกันแต่ละแคนนะครับ <laughs> แต่ผมมองว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ด้วยกันแล้วและของมันได้เท่ากัน เราก็ควรจะช่วยเพื่อนทำนะครับ และวันนี้ผมมีภาพบรรยากาศวันที่ไปตีบอสความร่วมมือแคลนเนี่ยมาฝากทุกคนกัน ด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกด้วยแหละเนาะ มันก็จะดูโอนอวนนิดนึง ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมยิ้มได้ในวันนี้ก็คือบรรยากาศที่ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันแบบเนี้ย มันไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะ พอเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมันมันปลื้มปิ่มครับมันน้ำตาจิไหลอ่ะเราไม่ได้มารวมตัวกันแบบนี้นานมากๆแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะบอสความร่วมมือแคลนเนี่ยไม่ได้มารวมตัวกันนะ ส่วนมากก็คือต่างคนต่างทำ quest แล้วก็แยกย้ายไปทำภารกิจส่วนตัวไปอยู่กับครอบครัวซะมากกว่า ทุกคนเห็นแสงที่อยู่ตรงหน้าไหมคล้ายๆกับม่าน barrier ตรงนั้นมันคือจุดอัญเชิญบอสนะครับ คนที่มีสิทธิ์อัญเชิญมันขึ้นมาได้เนี่ยมีแค่หัวหน้า clan หรืออาวุโสของ clan ที่มีสิทธิ์สงครามเท่านั้นนะ คนอื่นๆไม่สามารถอัญเชิญมันขึ้นมาได้ พอรู้แบบนี้อาวุโสก็จัดเลยครับละเลงเต็มที่เลยงานนี้ไม่รู้บอสที่โผล่มาเนี่ยมันเป็นของ clan ไหน แต่ไม่ต้องห่วงของรางวัลพวกนี้มันเด้งเข้าตัวละครเลยและได้เท่ากันทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าใครจะแย่งใคร ยกเว้นกล่อง เอ็ม วี พี ที่มีไว้สำหรับคนที่ลาดบอสได้เท่านั้น บอกเลยนะกิจกรรมนี้ทุกคนต้องช่วยกันจริงๆนะครับ ยิ่งพวกเราทำภารกิจได้เยอะ บอสที่จะเปิดได้ก็เยอะขึ้นตามไปด้วย และของก็จะได้เยอะตามขึ้นมา และนี่คือของที่ผมได้จากกล่องบอสความร่วมมือของ clan จำนวน หก กล่อง ซึ่งของข้างในมันก็ไม่ธรรมดานะ เจนว่าผมได้หินตีบวกฟ้ามาด้วยทุกคน และมันเป็นของที่ได้อยากได้ใช่ไหมล่ะ ยังไงก็ไปช่วยกันทำนะภารกิจ clan ยิ่งเราเปิดบอสได้มากหลายตัวมากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่เราจะได้ของดีๆ มันก็จะเยอะตามไปด้วย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอัปเดตใหม่กันบ้างดีกว่า วันนี้ผมจับมาชนทั้งเซิร์ฟ global แล้วก็เซิร์ฟเกาหลีเลย เผื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้เตรียมตัวกันไว้ เริ่มที่ฝั่ง global กันก่อนละกัน เขาได้ทำการเพิ่มท้าดวลเผ่า clan ระดับ หก เข้ามานะ มีใครเข้าไปส่องบ้างหรือยัง นี่นะนี่นะ อันสุดท้ายเลย ไอ้เจ้าตัวที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมี สอง ตัวด้วยกันก็คืออสูรแห่งท้องฟ้ากับโบกี้ผีสิง คือเข้าใจแหละว่าน้องๆทั้งสองตัวเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในท้าดวลเผ่า clan ด้วย เขาก็เลยจับยัดมันลงมานะครับ และบอกเลยว่า น่าจะยากพอสมควร ไม่ใช่ยากพอสมควรแหละ น่าจะยากมากๆเลย ไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปถึงระดับนั้นไหม นอกจากท้าดวลเผ่า clan แล้วมันยังลากบอส clan เนี่ยตัวที่เจ็ดมาด้วยนะ ใช่ตัวที่เจ็ดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวที่แปดนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าแมงป่องอสรพิษกระหายเลือด แล้วมันก็ได้ของดีมากๆเลยนะทุกคน ไปต่อกันที่อัปเดตสุดท้ายของฝั่ง global กันบ้างนะ ทาง WeMade เนี่ยได้ทำการเพิ่มของ login ประจำวันใหม่เข้ามา เจ้าแพ็กเกจนี้มีชื่อว่า Bunny Guru Hoppy Check In สำหรับเจ้ากระต่ายชั้นครูนะ มันบอกว่าชานาโกะซึนาเดะเจ้าหมดประโยชน์แล้วล่ะ ของที่เจ้ามีเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเสริมแกร่งให้กับตัวละครเลย และเมื่อเจ้าหมดประโยชน์เจ้าก็ควรจะหายไปซะ ส่วนฉันจะเข้ามาทำหน้าที่แทนเจ้าเอง ของที่ได้ด้านบนนะครับทุกคนสามารถเลื่อนดูได้เลย และมันเป็นของที่ผมมองว่ามันดีขึ้นเยอะมากๆนะ ส่วนถ้าใครอยากได้ของด้านล่างนะครับ ก็ทักไปที่ทาง OverTopup ได้ รับรองถูกกว่าแน่นอน นอกจากของล็อกอินใหม่แล้ว มันยังเอาเข้ามาในส่วนของแฟชั่นใหม่ด้วย ไม่รู้ว่ามีใครเข้าไปสังเกตกันบ้างหรือยัง แฟชั่นใหม่ตรงนี้นะครับที่เขาเอาเข้ามาเนี่ย มันมีในส่วนของเครื่องประดับ เอ้ยไม่ใช่เครื่องประดับหลัง ยานพาหนะ มีใครไปส่องหรือยังยานพาหนะ แล้วก็อาวุธนะครับ เนี่ย แต่ผมมองว่ายานกับอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างจะขายแพงมากๆเลยนะ แต่ถ้ามันสวยเนี่ย แพงเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายทั้งนั้น วันนี้ผมได้ทำการซื้อเข้ามาอีกสองแพ็คนะครับ ผมอยากได้หลังอ่ะ หลังแล้วก็เอ่ออะไรอ่ะหมวก ดูนี่นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมกดรับมาแล้วนะ จากนั้นผมจะทำการใช้ตั๋วที่ผมได้มาเนี่ยใช้เลย นี่นะครับผมจะทำการซื้อหมวก หมวกที่ผมจะใส่เนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะเอาเป็นสีสีดำแล้วกัน นี่นะ ปั๊บ ดำไหม ดำยัง ปั๊บ เข้ากับชุดหรือยัง เฮ้ย ดำแล้ว ดำแล้วทุกคน เข้ากับชุดแล้วนะนี่ เฮ้ย เข้าไหม เฮ้ย เข้า เข้า เข้าว่ะ เฮ้ย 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 ได้ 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 เอานี้แหละ เอาอันนี้แหละ กดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ป๊าบ นี่ ได้มาแล้วนะครับ หมวก และอีกชิ้นหนึ่งที่ผมจะทำการซื้อก็คือเจ้ากระเป๋าข้างหลังตัวนี้นะครับ มันน่าจะสวยน่าดูเลยทีเดียว แต่ว่า เฮ้ย ต้องกดใช้ตั๋วก่อนไหม ดูนี่นะ นี่นะครับ ตั๋ว กระเป๋าด้านหลัง นี่เลย เราสามารถเลือกสีได้ทันที สีที่ผมจะเอาก็คงจะเอาเป็นสีเดียวกับชุดนี่แหละครับ น่าจะสวยกว่านี่ เฮ้ย ดูกลมกลืนเลยว่ะ หรือว่าสีดำ สีดำ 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 ดำ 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 ไม่สวยนะ เอาแดงไหม แดง แดงทั้งตัว แต่ว่า เฮ้ย แต่ว่าแดง แดงน่าจะสวยกว่านี่ นี่นี่นี่ทุกคน เอาประมาณนี้ไหม นี่ เออ แจม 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 เอาสีนี้แหละ งั้นจัดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ป๊าบ นี่ ได้หลังมาอีกแล้ว จากนั้นเราไปดูรีวิวกันดีกว่า ฟึบ เป็นไง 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 สวยไหม นี่ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย เท่อยู่นะ ได้อยู่นะ เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย ได้อยู่นะ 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 นี่ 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 สวยไหม สวยไหม โอ้โห อย่างเท่เลยอะ เท่กว่าปีกอะ เฮ้ย มันก็ดูตะมุตะมิดีนะ เอาเป็นว่า โอเค จบเรื่องแฟชั่นไปนะครับ เราไปดูที่อัปเดตของฝั่งเกาหลีกันบ้าง บอกเลยนะ ถ้าทุกคนได้ยินเนี่ย จะดีใจมากๆ อัปเดตแรกที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ เขาได้ทำการเพิ่มสัตว์ขี่ตัวใหม่เข้ามา ตัวนี้มีชื่อว่ากวางเวทมนต์ บอกเลยนะว่าโคตรสวยมากๆ และผมคิดว่าถ้ามันสวยขนาดเนี้ย วีเมด น่าจะจับมันมาลงตลาด อี เอ็กซ์ ดี ยังไงรอติดตามกันได้เลย และถ้าคิดว่ามันเข้ามาจริงๆเนี่ยมันน่าจะมาในราคาที่แพงพอสมควร ต่อมาอัปเดตเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่ทุกคนเนี่ยได้ยินแล้วน่าจะดีใจไปตามๆกันก็คือ เขาได้ทำการเพิ่มจัตุรัสเวทมนต์แล้วก็ยอดเขาลับแลชั้นที่เก้าเข้ามาแล้วนะ และพลังรบที่เข้าได้เนี่ยเขาตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ หากใครยังพลังลบไม่ถึงตรงนั้นให้รีบเร่งนะ คุณสามารถไปฟาร์มได้ที่ลับแลชั้นเก้าหรือจัตุรัสเวทมนต์ชั้นเก้า นอกจากนั้นยังไม่พอนะ เขาได้เพิ่มความพิเศษให้กับจัตุรัสเวทมนต์เข้ามาอีก คือมันจะมีห้องใหม่เพิ่มเข้ามาโดยใช้ชื่อว่าห้องต่อต้านเวทมนต์ แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยพอมันเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรนะ อาจจะแปลผิดก็ได้ โดยจะเพิ่มให้กับจัตุรัสชั้นหก ตั้งแต่ชั้นหกขึ้นไปนะ จนถึงชั้นที่เก้า ห้องนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ อย่างแรกเลยในห้องต่อต้านเวทมนต์ ม่อนที่เกิดมันจะเป็นม่อนธาตุมืด อารมณ์น่าจะประมาณคล้ายๆกับในปราบปรามหรือในหอคอยมังกรนั่นแหละครับ wemix บอกว่าห้องนี้มันจะให้ค่า อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่าห้องประสบการณ์แล้วก็ห้องฝึกฝน แสดงว่าถ้า patch นี้เข้ามาเซิร์ฟ global เมื่อไหร่ แปลว่าเราจะมีห้องเก็บเลเวลนะครับ เก็บ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งห้อง ห้องแรกก็คือห้องประสบการณ์ ห้องที่สองก็คือห้องฝึกฝน และห้องที่สามก็คือห้องต่อต้านเวทมนต์ อันนี้ได้เยอะกว่าประสบการณ์แล้วก็ฝึกฝน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บายบาย